สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภ ประจำเดือนเมษายน 2567 หรือปี 2024 การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน เดือนนี้มีอิทธิพลของไพ่โอกาสหรือการเริ่มต้นเข้ามานะคะ ถือว่าเกิดโอกาสและก็ส่งผลดีนะคะ แล้วไพ่ของการเงินสวยๆนะคะ ก็ยังเข้ามาเคลื่อนไหวด้วยนะคะ รวมถึงอาจจะเป็นเดือนได้เจอคนเก่าๆนะ หรือคนที่คุ้นเคยนะคะ กลับมาให้การช่วยเหลือกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คนที่เกิดราศีพฤษภเป็นคนที่เก่งกับเรื่องของการใช้คำพูดเรื่องของการเจรจา แต่เดือนนี้ต้องคิดก่อนพูดนะคะ เพราะว่าอย่างอิทธิพลของไพ่ปัญหานะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคำพูด หรือเรื่องของการไปวิพากษ์วิจารณ์หรือการคอมเมนต์อะไรในช่วงนี้ต้องระวังนิดนึง แล้วก็ปัญหาเรื่องกฎหมายเรื่องของคดีความ เรื่องเอกสารต่างๆนะคะ ที่เราต้องจัดการในช่วงนี้ต้องรอบคอบค่ะ รวมถึงเรื่องบ้านเรื่องร้านนะคะ อาจจะต้องนะคะดูแลให้ดีนะคะ โดยเฉพาะอยู่ในช่วงที่กำลังโอนบ้านกำลังนะคะ โอนร้านอยู่อย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าต้องจัดการเอกสารตรงส่วนนี้นะคะ เราก็ต้องรอบคอบให้มากที่สุดนะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่นะคะ หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชาย ตำแหน่งนี้ต้องระวัง จะมีปัญหาหรือไม่ได้รับความยุติธรรม แล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของ การร่วมหุ้นลงทุนเนี่ยหรือเอกสารสัญญาหรือข้อตกลงต่างๆนะคะ อาจจะไม่เป็นไปตามที่ตั้งเป้าเอาไว้ รวมถึงนะคะ ปัญหาเรื่องของการเงินด้วยนะคะ เรื่องของกฎหมายเรื่องของคดีความต้องระวังค่ะ ในตำแหน่งนะของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งนี้ถือว่าส่งผลดี หน้าที่จะเข้ามาส่งเสริมดวงด้านการเงินค่ะ แล้วก็ทำให้เกิดโอกาสกับเรื่องงานด้วยนะคะ ตำแหน่งของบ้านอยู่อาศัยสำนักงานร้านค้าอย่างที่เตือนไปตอนต้น ถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังนะคะ เตรียมเอกสารมีการโอนนะคะ บ้านหรือการโอนร้านนะคะ นี่มองว่าไม่เสียหาย แต่เราก็ต้องรอบคอบเรื่องเอกสารให้ดี หรือถ้ากำลังจะเช่าบ้านหรือเช่าร้านนะคะ ต้องดูเงื่อนไขหรือกฎข้อระเบียบให้ดีด้วยนะคะ คนไหนที่ไม่ได้มีปัญหาด้านนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีปัญหาด้านกฎหมายกำลังฟ้องร้องเรื่องบ้านอยู่นะคะ เราก็ต้องเตรียมเอกสารหรือต้องระวังนิดนึงนะคะ แล้วก็คนไหนที่ไม่ได้มีสถานการณ์แบบนี้นะคะ เราก็ไปดูในตำแหน่งของตัวบ้านตัวร้านแล้วกัน ตำแหน่งไหนนะคะ ที่เป็นรอยแตกรอยรั่วรอยร้าว ขอให้ไปทำการแก้ไขนะคะ จะทำให้เรื่องของการเงินของคนในครอบครัวหรือปัญหาเรื่องของคดีความนะคะ ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ในตำแหน่งนะของญาติพี่น้อง ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ จะเข้ามาส่งเสริมดวงกับเรื่องงานค่ะในตำแหน่งของบริวารนะคะ บริวารยังกลับเข้ามาให้การช่วยเหลือกันอยู่ บางคนมีบริวารเก่าๆนะคะ กลับเข้ามานะคะ สนับสนุนกันด้วย ในตำแหน่งนะคะของลูกหรือหลานนะคะ ก็จะกลับมานำความสุขให้ในช่วงเดือนนี้ค่ะ ในตำแหน่งของเพื่อนร่วมงาน อาจจะต้องปรับในเรื่องของการทำงานหรือทำความเข้าใจกันให้มากหน่อย คือ อาจจะต้องมีความเห็นใจเพื่อนร่วมงานนิดนึงนะคะแล้วค่อยๆนะคะเรียนรู้หรือศึกษากับเรื่องของความรับผิดชอบหรือการทำงานร่วมกันมันจะส่งผลดีมากยิ่งขึ้นนะคะต้องมองว่านะคะคนที่เกิดราศีพฤษภถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรในช่วงนี้นะคะสถานการณ์นะคะจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขปัญหาไปได้แน่นอนนะคะแล้วก็นะคะยังเห็นที่ผลของไพ่การเดินทางด้วยนะคะซึ่งยังเข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงนี้นะคะการทำงานในช่วงนี้นะคะมองว่างานยังส่งผลดีถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของปัญหาหรือความกลัดกลุ้มบ้างในช่วงต้นเดือนหรือมีเรื่อง ที่เราต้องจัดการบ้างนะคะโดยเฉพาะตำแหน่งของเพื่อนตำแหน่งของผู้ใหญ่ในช่วงนี้นะคะเราก็ไประวังแล้วก็คนไหนที่นะคะกำลังรอการโปรโมทอยู่นะคะหรือรอการบรรจุอยู่มองว่ามันอาจจะมีปัญหาบ้างแต่ถือว่ายังไงก็เกิดโอกาสแน่นอนขอให้อดทนแล้วกันนะคะรวมถึงคนที่ประกอบธุรกิจเป็นของตัวเองเรื่องของแบบ ใบประกอบวิชาชีพหมดอายุหรือเปล่า ไปต่อให้เรียบร้อยไม่งั้นมันจะมีปัญหานะคะอันนี้มองว่านะคะการทำงานมันยังเคลื่อนไหวไปสู่ในเรื่องของการประสานงานนะซึ่งทำให้คนที่เกิดราศีพฤษภนะคะยังเกิดโอกาสแน่นอนแต่ถ้าเดือนนี้ถามว่าเรากำลังจะนะคะต้องประสานงานนะคะ กับใครสักคนหนึ่งแล้วเผอิญว่ามันต้องเลือกเราควรจะประสานงานกับคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายดีเดือนนี้นะคะการประสานงานร่วมกันกับคุณสุภาพสตรีนะคะอาจจะเป็นประโยชน์มากกว่านะคะฉะนั้นถือว่าลองไปนะคะปรับนะคะกับเรื่องของการทำงานดูนะคะก็จะทำให้เกิดโอกาสเช่นเดียวกันค่ะเพราะไพ่งานสวยอยู่แล้ว ส่วนเรื่องของการเงินนะคะขึ้นไพ่4เหรียญนะคะแล้วก็ไพ่3เหรียญถือว่าการเงินนี้นะคะยังส่งผลดีอยู่นะคะแล้วก็ยังมีอิทธิพลของไพ่อัศวินเหรียญด้วยนะคะการเงินเนี่ยมีการยกระดับขึ้นนะจาก3เป็น4แล้วขึ้นเป็นอัศวินนะคะถือว่ารายได้การเงินค่อนข้างเข้ามาเกิดสภาพคล่องนะคะหรือมีการเงินที่ยังส่งผลดีสำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภแต่ว่านะคะในตำแหน่งของตัวบ้านในตำแหน่งของตัวร้านตำแหน่งของผู้ใหญ่นะคะยังเป็นตำแหน่งที่มีค่าใช้จ่ายอยู่โดยเฉพาะคนที่เกิดราศีพฤษภเนี่ยนะคะจะต้องระวังนะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเอกสารการถูกปรับนะคะหรือแม้แต่เรื่องกฎหมายเรื่องของคดีความนะคะซึ่งอาจจะเข้ามาทำให้เกิดค่าใช้จ่ายด้วยนะฉันอาจจะต้องรอบคอบนะคะเรื่องของการเงินหรือค่าใช้จ่ายในตำแหน่งที่เตือนไปค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดนะคะ ก็มีดวงที่จะพบรักจากการทำงานนะคะรวมถึงนะคะพบรักต่างวัยคนเก่าๆนะคะจะกลับเข้ามานะคะอีกครั้งหนึ่งในช่วงนี้แต่ความสัมพันธ์นะคะก็นะอาจจะต้องแบบใจเย็นพัฒนากันไปเรื่อยๆนะถ้าสามารถนะคะคบหากันนะคะให้พ้นในช่วงเมษายนนี้ไปแล้วคิดว่าความสัมพันธ์ต่างๆนะคะจะชัดเจนมากขึ้นสำหรับคนโสดคนไหนที่กำลังรอคนเก่าอยู่คนเก่าจะกลับมาไหมไพ่คนเก่าขึ้นมาแล้วนะเดี๋ยวนี้ก็มีโอกาสนะคะที่คนเก่าๆนะคะจะกลับเข้ามานะคะพัวพันหรือว่ากลับเข้ามานะคะพัฒนากันอีกครั้งหนึ่ง ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ก็มองว่านะคะเป็นความรักนะคะที่ต้องปรับกันนะคะ เพราะว่าอิทธิพลของไพ่การหย่าร้างนะคะ หรือไพ่แบบความรักที่ไม่เข้าใจกันเนี่ยมันเข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงนี้นะคะ ก็อาจจะต้องปรับกันให้มาก แล้วก็ต้องคุยกันให้เยอะนิดนึงค่ะ จะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ยังส่งผลในด้านดีอยู่นะคะ คู่ไหนที่มีปัญหากันมาก่อนแล้ว โดยเฉพาะนะคะในช่วง เวลาที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาการแยกกันอยู่หรือหย่าร้างกันนะคะ ในช่วงเดือนนี้มันมีอิทธิพลของไพ่การกลับมาพูดคุยกัน หรือการกลับมาปรับกันนะ ฉะนั้นก็ถือว่าอาจจะเป็นช่วงเดือนที่เราสามารถกลับมาคุยกันได้ กลับมาเริ่มต้นกันได้ หรือกลับมาแก้ไขปัญหากันได้นะคะ อาจจะนั้นมองว่ายังเป็นความรักที่ดีนะคะ แต่อยากให้ระวังแล้วกัน ถ้ามีความไม่เข้าใจกัน อยากให้นะคะ เข้าใจกัน แล้วก็นั่งจับเข่าคุยกัน เคลียร์ปัญหาใจกัน จะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ไม่ต้องมีเรื่องของการหย่าร้างเกิดขึ้นค่ะสุขภาพร่างกายในช่วงนี้นะคะ ต้องระมัดระวังนะคะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับนะคะ ช่องปาก อาการปวดเหงือกปวดฟันค่ะนะคะ แล้วก็นะคะ อาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อค่ะ รวมถึงนะคะ ระบบนะคะประสาทและสมองนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการพักผ่อนน้อยนะคะ หรือปัญหาโรคเครียด การไหลเวียนของเลือดไม่ค่อยดี อันนี้ไปดื่มน้ำนะคะ ให้เพียงพอนะคะ รวมถึงนะคะ ในเรื่องของนะคะ การทำงานของลำไส้นะคะ อันนี้ก็มันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการดื่มการกินนะคะ ถ้าเราแบบรับประทานอาหารให้เป็นเวลา ดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะ ก็จะมีเรื่องของการขับถ่ายที่ดีมากขึ้นนะคะ ฉะนั้นเดือนนี้นะคะ ต้องดูแลตัวเองนิดนึง แล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายนะ ของคนที่เกิดราศีพฤษภอย่างเดียวนะคะ ผู้ใหญ่นะคะ ในครอบครัวอาจจะมีปัญหาสุขภาพด้วยนะคะ ซึ่งต้องไปเตือนหรือไปดูแลกันนะเดี๋ยวเรามาดูนะว่านะคนที่เกิดราศีพฤษภนะคะ ในแต่ละวันต้องระวังเรื่องอะไรนะคนที่เกิดราศีพฤษภวันอาทิตย์นะคะถือว่ามีโอกาสเข้ามาแล้วนะคะ ต้องเคลื่อนไหวอย่างเต็มที่นะคะ แต่ดวงนะคะกับเรื่องของการทำงานยังมีเล่ห์เหลี่ยมอยู่ เราก็รอบคอบหรือตรวจสอบในเรื่องของเงื่อนไขนะคะ ให้มากหน่อย การเงินนี่เดือนนี้ห้ามค้ำประกันค่ะนะคะ แล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูดเรื่องของการเจรจาด้วย รวมถึงเรื่องสุขภาพปัญหาในช่องปากนะหรือระบบทางเดินหายใจนะคะอาจจะเกิดขึ้นค่ะ คนที่เกิดนะคะ ราศีพฤษภวันจันทร์นี่เด่นเรื่องการเงินนะคะ แล้วก็เด่นกับเรื่องงานด้วย มีโอกาสที่จะก้าวหน้ามากๆในช่วงนี้ขอให้เต็มที่เลยค่ะ คนที่เกิดนะคะ ราศีพฤษภวันอังคารต้องระมัดระวังปัญหาด้านการเงิน แล้วก็ปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความ รวมถึงนะปัญหาการหย่าร้างต่างๆนะคะ อาจจะเกิดขึ้นด้วย ถ้าอยู่ในช่วงเดือนที่กำลังนะเตรียมเอกสารเรื่องบ้านเรื่องร้านต้องตรวจสอบให้ดีค่ะคนที่เกิดราศีพฤษภวันพุธโดดเด่นมากนะคะ ถ้ากำลังอยู่ในช่วงที่นะคะ จะเดินทางจะมีข่าวดี หรือว่านะคะกำลังรอข่าวอะไรนะคะ ก็จะมีความสำเร็จนะคะกำลังแข่งขันกำลังประกวดอะไรนะคะ ก็จะมีเรื่องของนะคะความสำเร็จเช่นเดียวกันค่ะ ถือว่านะคะเป็นเดือนแห่งชื่อเสียงหรือความสำเร็จเลยคนที่เกิดนะคะ ราศีพฤษภวันพฤหัสบดีนะคะ เดือนนี้นะคะต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะคะ ถ้าอยู่ในช่วงที่เราไป ถือศีลปฏิบัติธรรมอันนี้มองว่าไม่เสียหายนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเรายังทำงานประจำอยู่แล้วก็กระตุ้นนิดนึงแล้วก็ปัญหาด้านความรักนะคะอาจจะเข้ามากวนใจบ้างอันนี้ก็ให้ไปควบคุมละกันรวมถึงถ้าเคยติดบุญบานศาลกล่าวอะไรไว้นะคะขอให้นะคะไปทำการแก้บนหรือถ้าสามารถบริจาคเลือดได้ให้ไปบริจาคนะคะจะทำให้ดวงชะตานะสดใสมากขึ้นค่ะคนที่เกิดนะคะราศีพฤษภวันศุกร์โดดเด่นค่ะกับเรื่องงานการเงินนะคะแล้วจะมีข่าวดีเรื่องของความรักด้วยคนที่เกิดราศีพฤษภวันเสาร์นะคะการประสานงานการเป็นคู่นะคะโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนะคะจะเข้ามาให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่เลยฉะนั้นก็ถือว่าเรื่องของการทำงานเรื่องของการสื่อสารการประสานงานขอให้มีเยอะๆหน่อยในช่วงนี้นะคะจะประสบความสำเร็จค่ะแล้วก็ที่ปรึกษากับเรื่องของการลงทุนต่างๆนะถือว่าสำคัญมากๆในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไรไพ่แสงสุขบอกงานหนักงานเหนื่อยความรับผิดชอบเยอะนะคะแต่ว่านะคะถือว่ามีโอกาสที่จะก้าวหน้าแล้วก็ประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วค่ะคืออาจจะได้งานใหญ่เข้ามาก็ได้นะในช่วงนี้นะคะ การเงินนะคะไพ่แสงสุขบอกนะคะถือว่ารายได้จะมีทั้งเรื่องของรายได้ที่เปิดเผยกับไม่เปิดเผยนะคะแล้วก็มีเรื่องของการเงินที่แบบมีทั้งรายได้และค่าใช้จ่ายแต่ถือว่านะคะยังสามารถควบคุมเรื่องของการเงินได้โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนะคะอาจจะเข้ามายื่นเงื่อนไขกับเรื่องของการเงินหรือยังเข้ามาให้การช่วยเหลืออยู่ค่ะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนที่ยังโสดอยู่นะคะไพ่แสงสุขก็บอกว่ามีโอกาสที่จะพบรักต่างวัยนะ คือมันเห็นอิทธิพลของไพ่ที่นะคะมีเรื่องของการถูกจับคู่ด้วยของผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อาจจะมีการจับคู่ให้คนโสดนะคะแต่ถือว่ามีดวงนะคะที่จะพบคนที่เป็นคู่กันนะคะพบคนที่ศีลเสมอกันนะคะส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะมองว่าอาจจะมีความหึงหวงกันบ้างแต่ถือว่ายังปรับกันได้นะยังเป็นคู่รักยังเป็นคู่ที่ดียังเป็นคู่บุญอยู่นะคะให้สร้างคุณงามความดีให้กันและกันนะหรือพากันไปทำบุญไปเสริมบารมีคู่นะคะทำให้เรื่องของความรักนะคะส่งเสริมแล้วก็ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะให้ระมัดระวังปัญหาโรคหวัดโรคภูมิแพ้ค่ะหรือว่าอาการแทรกซ้อนต่างๆด้วยนะรวมถึงนะคะไม่ควรนะคะไปอยู่ในสถานที่ที่มีไฟฟ้าแรงสูงนะอันนี้อันตรายมากนะคะ จะเดินทางไปไหนที่เปลี่ยวที่ค่ำที่มืดก็ต้องระวังค่ะอาจจะมีเรื่องของการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะแล้วก็นะคะเรื่องของนะคะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของหูหรือการได้ยินอาจจะเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะเราก็ดูแลแล้วกันแล้วก็ผู้ใหญ่ในครอบครัวอาจจะมีอาการเจ็บอาการป่วยค่ะก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ